ก็เอาละครับก็ต้องขอกราบกันด้วยนะครับ ก็วันนี้พบกับผมนะครับ Emoji Kung คนเดิมเพิ่มเติมก็คือเกมชิโนบินะครับได้เปลี่ยนชื่อเป็นชินโดไลท์นะครับผมชินโดไลท์ซึ่งมันดีไหมก็ดีนะเกมกลับมาเติมไปได้สักประมาณแปดร้อย Robux แปดร้อย Robux แปดร้อย Robux เลยนะ ก็ ไม่มีอะไรมากอะก็ก็เวลเจ็ดร้อยเจ็ดสามอะไม่ไม่เจ็ดเจ็ดเจ็ดอะก็ก็ไม่อยากจะก็ไม่อยากจะโหดเกินนะก็คือไม่อยากจะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยมันโหดเกินเนี่ย อืมก็ไม่ก็ไม่อยากโชว์เด็กๆก็ก็อย่างนี้แหละน้องๆอืมพี่เมืองอะ พี่อะ โมโนหนึ่งเฮ้ย สายแยกเงากูอยู่ไหน จำไม่ได้ นี่ก็ถามอะไรวะ ขออภัยด้วยคุณผู้ชม ผมขออภัยจริงๆ ผมปิดการแจ้งเตือนไปแล้ว แต่มันก็เปิดให้เอง ซึ่งกูไม่รู้ว่ามึงเป็นผีหรือเปล่าไอ้สัตว์ กูกดไปที่เพื่อนกูก็ได้ โอเค เรามาเคลียร์บอสล็อกเลยยีกันเลยนะ โอเค ขั้นแรกนะครับ ดูนะครับน้องๆ ดูไว้เป็นตัวอย่างอุตส่าห์ใส่เสื้อเท่ๆยัดเข้ การเป่ากระถานี่อะไรกัน ดูดูเดี๋ยวดูมือเดี๋ยวดูมือเดี๋ยวดูมือคุณผู้ชมเดี๋ยวดูมือ อ้าวเฮ้ย นี่ยกตึกเออกูเกือบเป็นทัตสึมากิแล้วเย็ดเค เฮ้ย เฮ้ย เย็ดเคมีมีมีสีฟ้าด้วยว่ะกูชอบกูชอบเกมเกมดีเกมดีเกมดี โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่นแล้วดิเออ เนี่ยมันกดวิ่งแล้วมันกดมันหยุดเองอะน้องๆน่าเบื่อ นี่ไงสลับมือปุ๊บปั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 ๊บดึงก็ไม่ติด เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยไอ้เชี่ย วิ่งไม่ติดวิ่งไม่ติดน่ะมันกดวิ่งไม่ติดเออ เกมเออเกมเนี่ยมันกดวิ่งไม่ติดอะเหมือนเหมือนเหมือนเซิร์ฟเวอร์ยังไม่ค่อยดีนะ เซิร์ฟกูไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียกูยกตึกใส่แล้วไม่ตานอะไรกันครับเนี่ยตัวเฮียอะไรเนี่ย เฮียมึงถึกยังวะ โอ้ โดนนี่กูแน่เอาไปเลยกูให้เอาเฮ้ยไม่โดน เป็นไปได้ เนี่ยแล้วมันก็วิ่งไม่ติดด้วยกูจะหัวร้อนก็เพราะตรงนี้แหละ เนี่ย delay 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 เกมแม่งโอแย่ไว้เฮียแม่งมาแป๊บเดียวแม่งเกม ping ขึ้นสี่ร้อยห้าร้อยแล้วมั้ง ให้กูเดาง่ายๆโอ้โหเย็ดเคแล้วกดวิ่งไม่ติดโอ้โหสุดยอดไปเลย แต่เลือดกูเยอะนะเลือดกูเยอะนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรครึ่งหลอดแล้วไอ้สัตว์ <laughs> ขออภัยคำหยาบคายด้วยคุณผู้ชม เร็วสิจักกะชาร์จเร็วๆ มันมาแล้วหยุดชาร์จวิ่ง เอาหาย อ๋อนั่นนั่นนั่น สวยกว่าจะใช้ได้ไอ้สัตว์ เอ้ยเอ้ยอย่าตามตูดสิ จะเล่นตูดพี่ไม่ได้นะน้อง นี่ไงพันภาษาเฮียอะไรวะจำไม่ได้วะ นี่ไงเออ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 เลือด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 เหลือหกแสนละ เลือดเหลือหกแสนละเลือดแต่ละตัวที่มึงให้กูมากูรู้สึกเจ็บใจเหลือเกิน ยกขึ้นไหมนะไม่ขึ้นอีก ไม่ขึ้นก็วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปเลย เฮ้อเฮ้อ เฮ้ยกายไปอยู่ที่อะไรนู่น ตบเท่เท่ เชี่ยละวิ่ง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  โอ้ยเชี่ยเอ้ยเกมก็ดีเลยจัด ไม่ดีเลย กระถาลมไปดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าฟัก ก็เข้ามาเดี๋ยวเข้ามาก็ ก็เข้ามาก็เข้ามาเออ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  skill ไม่ติดอีกเย็ดเค กูละเหนื่อยใจ เอาซี่โดนยกตึกไปดิแล้วแล้วไม่ชาร์จจักกะแล้วไม่ชาร์จจักกะซะด้วยกู อุ้ยเฮียเก ไอเชนี่ นิ่งเลย เฮียรู้สึกว่าเกมมันเล่นยากขึ้นนะกูต้องให้เพื่อนกูแบกซะแล้ว เกมเล่นยากมากเลยครับ เล่นยากมากเลยครับเออ ยอมกูยอม โดนได้ไง hitbox มึงกว้างเหรอวะไอ้เชี่ยเลือดเหลือแปดหมื่น นี่ไงยกตึกถ้าซื้อมากี่ ไอ้ซัดนี่ skill ไม่ติดเอ้ยกูจะตายไม่ได้นะนี่ไงวิ่งดิวิ่งวิ่งละ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่สนใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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  ยกตึกคาซึมากี้ไปสักหน่อยเฮ้ยยกไม่ติดวิ่งวิ่งวิ่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวตาลเดี๋ยวตาล เอาไปเลยกูให้ไอ้เหี้ยละอ่า อ่าโดนตุยตูดเออรอดสักที โอ้ยเออ
นิ่ง
เป็นครั้งแรกเลยที่กูสู้บอสแล้วกูตาย เลือดตั้งเหลือตั้งสองแสน มึงหลอกลีจริงปะเนี่ยไอ้สัตว์ เออเออเออทำทำตัวละครไม่เหมือนจริงเออสวยสวย หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ขั้นสุดยอด มีหอกอเมซอนด้วยไอ้เหี้ยแม่งดูดี เย็ดเข้ปลาหอกปักปักหน้าอกและ spirit bomb นี่ว่ะ เย็ดเกมเย็ด เกมมึงรู้ไหมอุ้ยเฮ้ยสัตว์ห่างกูเชี่ยสียังสวย เชี่ยสีดำเย็ด เหมือนกูใช้แปดห่างอยู่นะเนี่ย ฮ่าอุ้ยเย็ดเค เฮ้ย ดำเมี่ยมเลยเย็ดเค ดูหล่อเลย นี่ไงโดนกดพื้นไม่ดีกดดำน้ำไปโอ้ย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  มึงก็ตีแรงเกินบอดเฮียอะไรเนี่ย เนี่ยแล้วกูก็แหลกเกินเกมเฮียอะไรเนี่ย พันปักษาปักหัวดิอ้า เบาจังวะไอ้เฮียไอ้เฮียเบาจัดเออแม่งใช้ skill ยัดปากผมโอ้โหกูชมคิดดูคิดดูตัวละครแม่งยังโหดเลยเย็ดเคนี่ไงโดนไม่ดี กูวิ่งละวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ งั้นกูใช้อย่างนี้แล้วกันกูใช้อย่างนี้ไปแล้วกันนี่ถีบไปดิเอ้ยวิ่งไม่ติดเหรอไอ้เหี้ย skill กูทำไมตัวกูวิ่งติดติดขัดขัดวะ อยากรู้จังเลย อาซี่อาซี่มึงมึงคิดว่ามึงสู้กูได้กูหลบหลังต้นไม้ไอ้โง่ หลบหลังต้นไม้ช้าจักกะ ไปเลย
นิ่ง
เลย ในที่สุด เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดกูรายละเอียดกูรายละ รายละเอียดกู เดี๋ยวดูดูตรงหัวสิดูตรงหัวสิมันมีสีขาวสีฟ้าฟ้าด้วย มันทรงผมกูมึงก๊อปทรงผมกูไปได้ยังไง ยังเปิดหมดยังเปิดอีกร่างยังไม่ได้ เฮ้ยเย็ดเคเกมทำมาดีเกิน เดี๋ยวขอตัดแป๊บหนึ่งนะ <coughs> เดี๋ยวมาดูที่ประสิทธิภาพ quest อันนี้ดีกว่า เหมือนกูรีวิวอยู่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าว่า เหมือนมันจะ มันมันจะติด bug ๆสักหน่อยหน่อยนะ เนี่ย มันติด bug ๆสักหน่อยนะผมกดจักกะนะแล้วผมกดกดปล่อยมันมันเป็นมันเป็นการปิด <coughs> ปิดปิดโหมดสัญลักษณ์ผม ซึ่งมันดีไหมไม่ดี เฮ้ยเฟดฝาแฝด นี่ไงฝาแฝด นี่ยกตึกทัตสึมากิ bye bye ไม่ตายเหรอเฮ้ยเป็นไปได้ พวกมึงเป็นสองตัวแรกเลยที่โหดมาก ต้านทาน skill ของข้าได้ยังไงเฮ้ยอะไรกัน ง่ายๆจบแล้วปึ๊บปึ๊บนิ่ง ก็ยากอยู่นะ ก็ถือว่ายากอยู่นะ ไม่ได้เล่นง่ายอย่างเมื่อก่อน เมื่อก่อนนี้เล่นเล่นโคตรง่ายเลย แม่ง ตัวนี้กูรู้สึกว่าทำไมมันเล่นยาก ทำไมมันเล่นยากจัง ไอ้นี่อะไรเนี่ย กระถาอะไรนี่ กระถามหาลันจวนกูหายไปไหน นี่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 เปล่าวะ นี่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 ใช่เปล่าวะ ไม่รู้อ่ะ แชมเปี้ยนกูก็ยังอยู่ เหมือนจะเปลี่ยนลุคไปทุกอย่างเลยเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนทุกอย่างนิ่งหมดเลย <laughs> นิ่งหมดเลยเฮีย เหมือนกูไม่ได้เล่นเกมนี้อยู่ เดี๋ยวนะ Max for พัน spin and อะไร spin skip เนี่ย กระเป๋าเกงใครเปล่าวะ หรือสปิน มันเป็นสปินนะมันเขียนว่าสปินอะ ถ้าเกนใครอะเกนใครก็ตรงนี้ไง กูก็สามารถ equip ได้เพราะกูมีกระเป๋าเกนใครยังไงล่ะ อะตอมิก ผิดเรื่อง เอ้ยแต่มัน <laughs> เกือบเหมือนนะ ชื่อเกือบเหมือนนะเชี่ย ต้องมาดูก่อนว่า เราขาดเนตรอะไร นี่ไงเนตรของพ่อนารูโตะ แล้วก็เนตรนี้ ไม่รู้ อุซึมากิก็ปลดแล้ว เนตรอะไรวะกูจำไม่ได้ อะไรวะ ผมต้องการเนตรโอบิโต โอบิโตะยังไงล่ะที่ข้าต้องการอ่ะเจ้าโง่ อิตาจิ อิตาจิยังไม่มีนี่ว่า เนี่ยที่เหลือตรงเนี้ยขาดหมดเลย เฮ้ยนี่เนี่ยอ๋อไอเฮียแบ็คแพนเทอร์เฮียไม่รู้ นี่ไงแบ็คช็อต เห็นว่ามันมีเนตรที่ equip โหมดล่างมานี่น่าเป็น เหมือนจะเป็นเนตรอะไรนะไอ เนตรเงา Shadow ทู เลย นี่ equip อันที่สอง equip ต้องการเวลสี่ร้อยอะโชกูรีวิวไม่ได้เลยนิ่งเลยเครียด เครียด นี่แหละวะ นี่แหละวงแหวนไม่ใช่ไอ้สัตว์ โอบิโตะบีดโอบิโตะ ไม่กูรู้สึกเหมือนกู เอ็ม ดี กูจะหมด โอเค นี่ นี่แหละทรายเหรอ สตอมไงสตอม สตอมยังไงล่ะ สตอม ไอ้เหี้ยสี่ร้อย <laughs> กู กู กูคงรีวิวไม่ให้ไม่ได้แล้ว <laughs> เนี่ยวงแหวนเหรอวะ ไม่เท่จัง ปลดไปกี่ลังวะ ไม่ได้ดูเลย หนึ่งลัง เย็ด เอฟเฟกต์อย่างเท่ ลังที่สอง ลังที่สาม บวกอย่างน้อยเลย รู้สึกว่าสังสาระกูดีเลย Awaken เราต้องใช้เจ็ดร้อยเลยอะ เจ็ดร้อยเลยอะ วิ่งช้าจัง เอ้ย มัน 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 มันเหมือนวิ่งเร็วกว่าโอบิโตะ เอ้ย ไม่ใช่ วิ่งเร็วกว่าสังสารวะ เอสเค เอสเค ซะด้วย คำพูดอะไรกัน จัดใหม่หมดเลยเหรอ เฮ้ย กูเปลี่ยนของเนี่ยนะ เฮ้ย กูจัดใหม่หมดเลยเหรอ จีซัสซันนี่ ไอเนี่ยอันที่สองแล้วกัน ไหนวะลาวากู นี่นี่ อันที่สาม ไอยชื่อเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนนะลาวาแต่แค่เปลี่ยนปกนะ ที่ที่ดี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  จัดของมาหมดเลยฮะ คอมโบกูทั้งนั้น ส่วนเฮดก็จะเป็นพวกซับ agility อะไรอย่างงี้ เพิ่มกูจะใช้เป็น นินจากูใช้อะไรวะ อันเมื่อก่อนกูใช้ไอ้นี่ เพราะว่ากูอยากได้ของซาสึกิ ซาสึกิ สัตว์หางก็ใช้ห้าหางเนี่ย เอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้กูไม่มีอะไรมากหรอก ก็ดีใจด้วย เกมกลับมาแล้ว พวกมึงก็คงดีใจกันเนาะ คงดีใจนะ ต้องดีใจกันแหละ เกมเขาอุตส่าห์ทำ ทำให้กลับมาได้นะ มัน มันก็ มันก็ดีอะ เออ ก็ ก็มีแค่เนี้ย เออ ไม่มีอะไรมาก ก็ไม่อยากพูดเยอะ กูกลัวพวกมึงรำคาญกัน กูเลยไปดีกว่า <laughs> ไอ้มึงก็ควรรำคาญกูนานแล้วนะ ตั้งแต่ตีบอสนะ มันก็น่ารำคาญนะ มันน่ารำคาญนะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวกูไปตัดต่อ เฮ้ย เดี๋ยวเอาเสียงอะไรเข้าสักหน่อย <laughs> นิ่งไปเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงแค่นี้ครับ ขอ ขอ ขอแค่ไลค์สักไม่กี่ไลค์ก็ได้ กูเอาแค่นี้เดียวพอ อย่าลืม subscribe ติดกดติดตามกดกระดิ่งมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย